เอ๊ะ อันนี้โทรศัพท์พี่ต้นข้าวนะ อ่ะตอนนี้พี่ต้นข้าวก็ กำลังจะมาพา พาเออเล่นนะคะอ่ะ มา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ได้ไม่ให้ดูรหัสไม่ได้ไม่ให้ดูรหัส โอเคเราเข้ามาได้แล้วนะคะ อันนี้คือเกมของพี่ต้นข้าวเยอะมากแต่ว่าส่วนใหญ่พี่ต้นข้าวจะเล่นนี่ ไอ บิสเพน นะคะ อันนี้โทรหา BTS ก็มีนะเดี๋ยวเราจะมาโทรหานะคะ เราจะมาโทรหา BTS กัน นี่เราจะมีแบบมันก็จะมีแบบ wallpaper วิดีโอคอลนะคะเราก็กดวิดีโอคอลนี่ มันก็จะมีให้โทรนะคะเยอะมากเลย เราเริ่มจาก อาร์ เอ็ม ก่อน
So it's gonna be like a Q and A time.
นี่นะคะ
Let's do it.
ยัง นี่นี่นี่
How do you feel about A G T? A G T was lit. It was crazy, and we met Tyra, we met Ivy,
ฟังออกไหมคะน้องๆแต่ว่าถ้าคนไหนจะเป็นแต่ว่าถ้าคนไหนไปแดนภาษาเกาหลีมาแล้วก็จะฟังออก
met our homies, and audience got.
วางก่อน ต่อไปจิน
오늘 굉장히 오랜만에 어, 로그를 찍고 싶은 마음이 생겼다. 십 년 전에 내 가
อันนี้จินน่าจะไปเที่ยวนะคะเนี่ย
일하던 우리 삼촌의 딸기 농장에 다시 왔는데 되게 십 년 전 일을 다시 돌아, 돌이켜본다는 생각에 어, 로그를 굉장히 찍고 싶었는데 뭔가 십 년 전에 일하던 장 소에 온
โอ้ต่อไปนะคะ ต่อไปจองกุก หรือว่าจองกุงก็ได้นะคะ เออหล่อมาก
오, 뭐야.
หล่อมาก
순식간에 엄청 올라오.
น้องชายสุดแสบประจำวง <laughs>
아침. 한국은 아침 일곱 시구나. 일곱 시 삼십칠 분이구나.
นี่ต่อไปนะคะต่อไป นี่จีมิน นะคะ เรามาดูนะคะว่าน่าจะหล่อขนาดไหนนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่นะคะ นางจะขี้อาย
잘 모르.
<laughs>
뭐 바 로 번역해서 가져오는 팬이 너무 귀여우신 것 같아요.
หัวเราะมาก
회원들은 당신의 생일에 뭐 멤버들 얘기하는 것 같
มีการเขิน
아요. 여기 적힌 거 보면 회원 들은 당 신 생일에 무엇을 주셨습니까?
ตัวเป็นผู้ชายนั้นเนี่ย อันนี้นอนอยู่ในห้องนอนนะ
뭐 그랬었어요. 갑자기 왜
ตอนเต็มหน้านี่หล่อมาก หล่อมากนะคะทุกคน
저는 저 그냥 밥 먹으러 갈 거예요.
อุ้ ย
뜬금없죠.
เออ <laughs>
그때는 제가 참
นอนละ เริ่มนอนละ
투어도 잘 하고
บ๊ายบาย
있었던
ต่อไปวี อันนี้หล่อมากนะคะ วีหล่อนะ ว้าว หล่อมากนะคะ ว้าว วีหล่อมากอะทุกคน อ่ะ ต่อไป เจโฮป นะคะ อ่ะหล่อนะ หล่อมาก ดูดิ
어, 들어오기 시작했습니다. 안녕.
น้องน้องๆได้ยินเสียงไหมคะ
안 녕.
น้องๆได้ยินเสียงไหม
조금 더, 조금만 더 기다릴게요.
อันนี้เจโฮน่าจะมีแฟนแล้วนะไป
우와.
ต่อไป ชูก้า ชูก้ายิ่งหล่อ ไอ้
진영이랑
อันนี้ชูก้าก็
친구 처럼 지내가지고
หล่อนะเนี่ย
밖에 나가면 친구잖아요.
อ่ะ
은행 같은.
ต่อไป BTS หนึ่งค่ะ
ข้าวข้าวอย่าไปเล่นขนาดนั้น
자, 진영. 네. 어, 여러분, 이 전시회 오 늘에 오시 면은 어,
ข้าวได้ยินไหมป้าบอกนะ
เอาหนูถ่ายคล
방탄의 역 사를 알 수가 있습니 다.
ถ่ายคลิป
ิป
방 탄의 처음부터
อะไร
ถ่ายโทรศัพท์
끝까 지
อย่าไปถ่ายมันสิเต็ม
다 보실 수 있 으니까 오늘 와서 방탄의 역사를 같이 즐기시는, 어, 즐기시면 좋을 것 같습니다.
บ่มันคือว่าบ่ได้เรียนวิชาหนึ่งมันว่า
아주 신난 느 낌. 자, 여러분들 너무 재밌었어요. 고마워요.
โอ้ดูจิมิน
안녕.
자, 끌게요. 자, 끌게요. 끌게요. 자, 끌게요.
안녕.
안녕.
ดังดัง
어떻게 꺼요? 야, 이거 업데이트 돼 가지고 끄는 거 어, 이거 어떻게 끄냐?
แต่อย่ามาโทรศัพท์ตาเขาส่งเข้าไป
어떻게 끄지? 아.